สวัสดีครับพี่ๆก็วันนี้นะฮะเอกจะมารีวิววิธีการเปิดบัญชีออนไลน์ของ Krungthai Next นะครับพอดีว่าเอกถูกสลากสองตัวนิดนึงนะครับผมก็เป็นครั้งแรกนะฮะ เอกยังไม่มีบัญชีกรุงไทยนะครับฉะนั้นก็ต้องเราก็ต้องไปเปิดออนไลน์เพื่อที่เปิดบัญชีออนไลน์ของ Krungthai Next นะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปผูกแล้วก็รับเงินในแอปกระเป๋าตังค์นะครับ เวลาที่เราถูกสลากของรัฐบาลที่เรา ซื้อในแอปกระเป๋าตังค์นะครับก็จะได้รับเงินทางนั้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าวิธีการเปิดบัญชีออนไลน์ของกรุงไทยหรือว่าก Krungthai Next นะผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับเบื้องต้นเราก็ต้องเข้าไปโหลดในแอปพลิเคชันก่อนนะครับผมถ้าเกิดเป็นใครใช้ iPhone ก็เป็นแอป App Store นะฮะถ้าเกิดเป็น Android แบบ X ก็จะเป็น Play Store แบบนี้นะครับผมนะครับ แล้วเราเข้าไปที่ search หาไปที่กรุงไทยนะครับผมโอเค R U ครับ Krungthai Next นะครับเป็นแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะ ครับผมแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถกดติดตั้งได้เลยจ้า ครับผมเมื่อเราติดตั้งสมบูรณ์แล้วนะครับเราก็กดเปิดแอปพลิเคชันได้เลยครับ เมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันมานะครับผม อนุญาต เราก็จะมีปุ่มตรงนี้ครับเริ่มใช้งานนะฮะกดเข้าไปเลย นะครับผมก็ตรงนี้เขาให้ปิดสัญญาณ Wi-Fi ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เปิด Wi-Fi อยู่ครับต้องใช้ อินเทอร์เน็ตของมือถือเท่านั้นนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีบอกไว้ว่าปิดสัญญาณ Wi-Fi สแกนบัตรประชาชนและใส่เลขบัตรประชาชน หรือหนังสือเดินทางนะครับผมสำหรับชาวต่างชาตินะครับผมนะฮะแล้วมีการยืนยันใบหน้านะครับผมโอเคแล้วกดถัดไปครับ โอเคครับเมื่อเรากดถัดไปก็จะมีข้อกำหนดเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆก็ <laughs> กดยอมรับได้เลยนะครับผมลองอ่านดูนะครับเพราะยังไงเราก็ต้องกดยอมรับอยู่แล้วนะครับเมื่อเราจะต้องใช้แอปพลิเคชันเขานะครับผมมันถึงจะถัดไปได้นะฮะกดยอมรับได้เลยครับผมแล้วก็ เพื่อนๆที่นั่นก็ลองอ่านดูนะครับว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับผมมีทั้งหมด สิบสี่ข้อนะ อ่าเมื่อไปถึงหน้านี้ก็จะมีให้แสดงความยินยอมนะครับผมนะฮะ ว่าเราจะต้องยินยอมอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ลองอ่านดูเลยนะครับผมสำหรับ X ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการที่จะให้ธนาคาร ส่งหนังสือหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมลองอ่านดูนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกลองกดไม่ยินยอมดูก็ได้นะครับตรงนี้ น่าจะไม่ ไม่มีปัญหานะครับผม เสร็จแล้วกดถัดไปครับ ก็ข้าพเจ้าอนุญาตนะครับผมในฐานะเราลองอ่านดูนะครับพี่ๆกดถัดไปครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นขั้นจะเป็นขั้นตอนของการถ่ายรูปบัตรประชาชนนะฮะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับผมเราก็ล็อกให้ตามที่เขาต้องการเลยนะครับ ก็จะมีวงมี mark ให้เรียบร้อยนะครับ เอกเล็งให้ตรงแป๊บหนึ่ง เมื่อเสร็จแล้วเขาก็จะมีข้อมูลของเราเรียบร้อยเลยนะครับผม อ่านะครับแอปพลิเคชันจะอ่านตัวเลขบัตรประชาชนของเรานะฮะเสร็จแล้วกดยืนยันครับ อย่าง X X X จะมี อ่าในการอนุญาตอะไรเงี้ย X จะตั้งให้ถามตลอดนะครับฉะนั้นมันจะถาม X ตลอดว่าเอออนุญาตให้ไหมหรือครับประมาณนี้ครับพี่ เสร็จแล้วเราก็มายืนยันนะครับผมด้านหลังนะฮะหลังบัตรนะครับว่า หลังบัตรเรามีเลขตัวอะไรบ้างก็ใส่ลงไปนะครับ เมื่อใส่เลขหลังบัตรแล้วเราก็กรอกชื่อนามสกุลของเราไปได้เลยนะครับผม ลงแล้วเราก็กดยืนยันได้เลยครับ ก็ต่อไปเป็นวิธีการเตรียมตัวสแกนใบหน้านะฮะ สแกนใบหน้าก็จะมีคำแนะนำประมาณนี้นะครับว่า ให้อยู่ในแสงที่เหมาะสมลืมตาให้กว้างนะครับไม่สวมแว่นตาหรือแว่นกันแดดนะครับไม่สวมหน้ากากอนามัยและไม่สวมหมวกนะครับผม เมื่อเราเข้าใจแล้วเรากดได้เลยจ้า แล้วก็สแกนใบหน้าได้เลยครับแล้วนะครับผมสแกนหน้าเสร็จแล้วนะฮะมันก็จะระบบก็จะขึ้นว่า ยืนยันการสแกนหน้าสำเร็จนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ตั้งรหัสของเราได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเมื่อเราตั้งรหัสหกตัวสำเร็จนะครับผม เป็นเลขหกตัวนะฮะมันก็จะยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับผมเราลองกดดำเนินการต่อ เปิดบัญชีออนไลน์นะครับกดเปิดบัญชีออนไลน์ กรุณาทำตามคำแนะนำด้านล่างนี้นะครับสแกนบัตรประชาชนยืนยันใบหน้ายืนยันตัวตน ระบุข้อมูลและที่อยู่นะครับผม แล้วกดถัดไปครับกดยอมรับเงื่อนไขฮะ ท่านมีสถานะเป็นบุคคลอเมริกันหรือไม่นะครับเราไม่ใช่คนอเมริกันนะฮะ ท่านมีข้อบ่งชี้ไหมเราก็ไม่มีนะเราไม่เป็นคนอเมริกันนะครับ เราก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปนะฮะ แล้วเราก็กดยืนยันนะครับผมก็ระบบนะครับจะส่ง ข้อมูลไปที่อีเมลเรานะฮะให้เราเอาเลขในอีเมลเรานะฮะมาใส่รหัสเป็น โอ ที พี ตรงนี้นะครับผม ดูอีเมลแล้วนะครับผม อัปเดตอีเมลสำเร็จนะฮะ เรากดยืนยัน ครับ เลือกสาขาผู้ดูแลบัญชีนะฮะก็ตามจังหวัดของพี่ๆเลยนะครับสำหรับ X ก็เป็นจังหวัดนครปฐม อำเภอเมือง สาขา เลือกสาขานะครับผม ก็จะขึ้นข้อมูลทุกอย่างของเรามาเลยนะครับผม ชื่อวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนนะครับวันออกบัตรวันหมดอายุเบอร์มือถือนะครับผมชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็อีมงอีเมลอะไรนะครับผมก็จะมาพร้อมเลยนะครับนะฮะ นี่ก็จะมีสถานภาพการสมรสเพื่อนๆก็กรอกลงไปนะครับอาชีพนะฮะ ก็ใส่ลงไปนะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับผม ก็ลองเลือกดูครับ ของ X เป็นค้าของเก่านะวัตถุโบราณ รายได้ต่อเดือนก็ลองใส่ลงไปนะครับผม คร่าวๆนะฮะ ก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นข้อมูลที่อยู่มาให้เลยนะครับผมว่าที่อยู่เราอยู่จังหวัดอะไรนะครับผมนะ เขารู้จริงๆเลยนะครับ <laughs> เขารู้ทุกอย่างเลยนะ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเพื่อกรอกลงไปนะครับผมชื่อที่ทำงานก็ใส่ลงไปได้เลยครับ นะฮะ ก็ที่อยู่ทำงาน ใส่ที่อยู่ทำงานไปก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามัน ไม่ตรงกับที่บ้านนะครับ เราก็ตรงนี้สามารถเลือกจังหวัดได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้อง กรอกเองนะครับ เมื่อเรากรอกอำเภออำเภอแล้ว เดี๋ยว ตำบลมันจะขึ้นมาอัตโนมัติครับผม ต่อไปเป็นข้อมูล ซี ดี ดี นะครับท่านหรือสมาชิกในครอบครัวเฉพาะบิดามารดาบุตร พี่น้องที่เกิดจากพ่อแม่นะครับผมหรือบุคคลทรัพย์สินหรือผู้ดำเนิน ธุรกิจร่วมกันมีสถานภาพทางการเมืองไหมนะครับผมหรือไม่โปรดระบุสถานภาพทางการเมืองในประเทศนะครับ อ่าของ X ไม่มีเลยนะไม่มีสถานภาพการเมืองเลยนะครับผม วัตถุประสงค์เพื่อเปิดบัญชีนะครับผม <coughs> ก็ให้เราเลือกออมเงินเพื่อหมุนเวียนทั่วไปนะครับเนื่องจากว่า อ่า เราไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นนะครับหรือเพื่อนๆที่ทำอย่างอื่นก็สามารถเลือกตามข้อกำหนดได้เลยนะครับผม ก็เป็นเงินออมนะฮะแหล่งที่มาของเงินหมุนเวียนนะครับผม ประเทศไทยนะครับ กดถัดไปฮะ ก็จะขึ้นข้อมูลของเรามาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะข้อมูลเราเลยแล้วก็ลองกดดูว่าใช่หรือไม่นะครับผม ตรวจสอบข้อมูลอีกทีกดยืนยันครับ เปิดบัญชีออนไลน์ นะผมเรียบร้อยแล้วฮะเปิดบัญชีออนไลน์สำเร็จนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆที่มีโทรศัพท์ที่สามารถสแกนนิ้วก็สามารถใช้ ระบบสแกนนิ้วได้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม รูปโปรไฟล์ยอดเงินคงเหลือนะฮะการเติมเงิน นะครับ รายการโปรดต่างๆแล้วก็การแจ้งเตือนนะครับผม กดเริ่มต้นการใช้งานได้เลยครับโอเคเป็นอันสำเร็จครับเอกก็สามารถเปิดบัญชีเพื่อจะรับ เงินสตางค์ค่าสลากออมสินของรัฐบาลนะฮะค่าสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับผม ได้แล้วนะฮะทีนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอ็กพาไปดูด้วยวิธีการผูกบัญชีกับ กระเป๋าตังค์นะครับว่าต้องผูกบัญชียังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็อีกนิดนึงนะครับพี่ๆวิธีการดูเลขบัญชีนะครับก็สามารถหน้าอันนี้เป็นหน้าหลักนะครับกดเข้าไปที่ตั้งค่านะฮะแล้วก็ เลือกไปที่ ตั้งค่าบัญชีนะครับผมนี่เพื่อนๆสามารถกดแสดงเลขที่บัญชีได้เลยเมื่อเปิดตรงนี้เลขที่บัญชีเพื่อนๆก็จะเข้ามาเลยนะครับผมก็บัญชีนี้ก็จะสามารถใช้ได้เหมือนบัญชีปกติทั่วไปของธนาคารอื่นๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปเปิดถึงธนาคารเลยนะครับพี่ๆเพื่อเป็นการทดสอบ X App นะครับผม X ก็ลองมาโอนเงินไปสักหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ทดสอบข้อมูลดูอ่านี่ครับผมนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็บัญชีครบถ้วนนะครับผมเข้ามาตามนี้นะครับ อ่าลองโอนดูแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าเป็นแอปดูดิเป็นไงบ้าง อ่ามีเงินหนึ่งร้อยบาทเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆโอเคครับผมตามนี้ก็เป็นอันสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมน่าใช้ได้แหละรอแค่เงินเข้านะครับผมโอเคครับเป็นสลากกินแบ่งของ X นะครับที่จะเอาไปขึ้นรางวัลนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับพี่ๆ X เปิดดูตอนประมาณสองทุ่มมันยังไม่สามารถขึ้นรางวัลได้นะเนื่องจากว่ากำลังอยู่ในระหว่าง จัดแจงอะไรสักอย่างนี่ครับผมแล้วเรากดขึ้นรางวัล นะเรากดผูกบัญชีตรงนี้นะครับ อ่ากดผูกบัญชีตรงนี้เลย ถ้าเป็นครั้งแรกนะครับ ผูกบัญชีแอป Krungthai Next นะครับตรงนี้นะฮะ มันจะเข้าให้ X อัตโนมัติเลยนะครับเลขบัญชีเมื่อกี้นะฮะ ที่เราทำการเปิดไว้แล้วนะครับเราก็ใส่รหัสของเราไปนะฮะ ยืนยันตัวตนผ่านสำเร็จนะครับผมดำเนินการต่อบนแอปกระเป๋าตังค์นะฮะ เราก็เลือกตรงนี้ ต้องกดตรงนี้ถ้าเรามีบัญชีแล้ว ของนี้ได้เลยนะครับเมื่อกี้เราเพิ่งเปิดไปนะฮะกดถัดไป มันก็จะส่ง O โอ ที พี นะครับหกหลักมาในเบอร์เรานะฮะ ครับผม สี่ กดยืนยันการผูกบัญชีแล้วก็ใส่รหัสแอปของเรานะฮะอ่าเนี่ย เงินรางวัลเข้ามา สองพัน แล้วครับผม กดถัดไป <laughs> ให้ใส่ที่อยู่นะครับผมนะฮะ บ้านเลขที่นะครับก็เพื่อนๆก็ลองกรอกไปได้เลยครับผม อ๋อโอเคครับเพื่อนๆ เอกเข้าใจว่ามันจะเข้าเงินจะเข้าแบบเรียลไทม์นะครับ แต่ไม่ใช่นะฮะ ก็เขาบอกว่ารอดำเนินการโอนเงินนะครับ แล้วก็เงินจะเข้าบัญชีภายในวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็ก่อน หกโมงนะครับ หกโมงเช้าก็น่าจะอีกประมาณสักตอนนี้สี่ทุ่มนะครับ น่าจะเข้าก่อนเช้านี้ภายในคืนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเงินจะเข้าประมาณกี่โมงนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะฮะเฮงๆรวยๆไปด้วยกันทุกท่านนะครับ ขอให้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบ X บ้างนะครับผมนะฮะ แล้วก็ ถึงมันจะยุ่งยากนะครับ แต่ขอให้มันถูกนะครับพี่ๆนะ ขอให้ทุกท่านถูกๆเฮงๆรวยๆนะครับผม นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวยังไง X มาอัปเดตให้นะครับ ว่ามันเข้ามาประมาณกี่โมงนะฮะ ครับผมคลิปส่งท้ายเดี๋ยว X พามาดูกันนะครับ ว่าเงินมันเข้าตอนประมาณกี่โมงนะครับผมในแอป Krungthai Next ตัวนี้นะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชันในการขึ้นเงิน แล้วก็ผูกบัญชีเพื่อรับเงินใน สลากกินแบ่งรัฐบาลในแอปกระเป๋าตังค์นะครับผม นี่กดไปที่บัญชีนะครับ นะ เข้ามาแล้วนะครับ X ทำเปิดบัญชีประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้วก็ผูกบัญชีประมาณสี่ทุ่มกว่านะฮะแล้วก็เงินเนี่ย เข้ามาตั้งแต่อ่าตอนตีหนึ่งกว่าๆนะครับผม เอกทุกประมาณ เก้าใบนะครับผมก็สรุปก็คือว่าใบละ สองพัน นะครับเขาจะหัก สามสิบ บาทนะ เงินจะเข้าเท่านี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อใบนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ เอกก็มาแนะนำเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่อง X ด้วยครับผม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ